ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
คามุยโซนเว็บสุ่มโมเดลนารูโตะสุ่มง่ายได้จริงเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอ้ยเอ้ย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ อยู่กับน้องๆ FC ใน Discord ของผมเองนะครับ ก็นี่เลยชื่อของน้องๆแต่ละคนนะครับ โอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่น้องๆเนี่ยเขามาเป็นตัวทดลอง skill ให้กับพวกเราดูนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวปราณใหม่นั่นเองนะครับ นั่นก็คืออัศนีบาทสีม่วงนั่นเองนะครับ ทุกคนครับมายี่เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนดาบแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า ถ้าใช้ดาบนี้เนี่ยแสงมันจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เป็นอะไรดีดาบอันนี้ละกัน นี่ครับทุกคนครับ ในปราณอัศนีบาทสีม่วงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคนี่ครับทุกคนครับปราณอันนี้นะครับก็จะมีโอกาสออกนะครับอยู่ที่1/25นะครับ ชื่อของเขาเนี่ยก็คือไชเวอร์นะครับหรือเขาเรียกว่าชิเวอร์ทุกคนไชเวอร์ปะไชเวอร์เลยเนาะ <laughs> ถ้าอ่านผิดเนี่ยใครอ่านถูกนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคครับก็นี่แหละปราณอัศนีบาทสีม่วงนะครับ ก็คือว่าอันนี้เนี่ยมันแบบว่ามีอยู่4 skill นะฮะทุกคนครับก็เหมือนปราณทั่วไปเลยนะครับ โอเคครับทุกคนฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละ skill เนี่ยใช้จักระเท่าไหร่แล้วก็ cooldown กี่วินะฮะโอเคมาที่ skill แรกนะครับ skill แรกนะครับจะใช้จักระอยู่ที่ 15,000 นะครับแล้วก็ cooldown 15 วิ skill ที่2ครับใช้จักระ 21,000 นะครับ cooldown 25 วิเหมือนกันนะฮะแล้วก็ skill ที่3ครับ skill ที่3นะครับจะใช้จักระอยู่ที่ 24,000 นะครับแล้วก็ cooldown 26 วิต่อมาครับ skill สุดท้ายเนี่ยใช้จักระ 25,000 cooldown 30 วินั่นเองนะครับก็โอเคครับทุกคนครับเราก็กด on ไว้นะโอเคเรามาดูปราณกันดีกว่านี่นะครับทุกคนครับปราณมันก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยจะเป็นสายฟ้าสีม่วงนะครับเท่มากเลยเห็นไหมอ่ะฮะดูครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้โอเคเรามาดู skill เลยดีกว่านะครับโอเคครับมาที่ skill R นะครับผมจะใช้ให้ทุกคนเห็นให้หมดเลยนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหลังนะครับโอเค skill R ครับ skill R เป็นแบบนี้ไม่อุ้ยติดช็อตติดช็อตโอ้โหต่อมาครับ skill T ครับ โอ้ skill T โอ้โหยังดีต่อมาครับ skill Y ครับ skill Y ปุ้มโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟันโคตรรัวนะครับต่อมาครับ skill F นะครับ skill F ชาร์จแล้วก็ตุ่ม โคตรดีบ โอเคครับทุกคนฮะมาเรามาอธิบาย skill กันดีกว่านะครับ skill R นะครับจะเป็นการชาร์จแล้วก็พุ่งเข้าไปครับนี่จะทำการช็อตศัตรูนะครับคนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยจะโดนช็อตเกือบทุกคนเลยนะครับก็เป็น AOE วงเล็กๆนะครับวงไม่ได้ใหญ่ต่อมานะครับนั่นก็คือ skill T skill T เนี่ยก็เป็นการชาร์จเหมือนกันครับแล้วก็ warp ไม่ warp ไปฟันนะครับแล้วก็จะเป็นแบบว่า เป็นเขาเรียกว่าโดนสายฟ้าช็อตนะครับจะติดสถานะช็อตนั่นเองต่อมาเนี่ยก็คือ skill Y นะครับ skill Y ก็จะเป็นการชาร์จนะฮะแล้วก็พุ่งเข้าไปนี่แล้วก็ฟัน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 แล้วก็เปียงเข้าไปโอ้โหประมาณนี้นะ โอ้กระเด็นโคตรไกลนะครับโอเคต่อมา skill F ครับ skill สุดท้ายชาร์จแล้วก็ยังไงครับพุ่งพุ่งแล้วก็ตู้มโอ้ทุกคนดูครับเขาช็อตโหดมากเลยนะอันนี้ก็คือการตีธรรมดานะครับตีธรรมดาจะเป็นแบบนี้เลย ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนแค่ฟันแล้วมีออร่าเฉยๆ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคนฮะเรามาดู skill กันแบบชัดๆกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ skill R ชาร์จนะครับแล้วก็เป็นการพุ่ง นี่พุ่งเข้าไปนะครับศัตรูเนี่ยก็จะติดสถานะช็อตนั่นเองนะครับต่อไป skill T ครับ skill T ชาร์จครับแล้วก็พุ่งแล้วก็ฟันนี่ก็จะติดสถานะช็อตอีกเหมือนกันนะครับ skill Y ครับ skill Y ชาร์จแล้วก็พุ่งไปฟันปึ๊บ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  skill Y นี่เหมือนจะไม่มีสถานะช็อตนะครับหรือว่ามัน bug เอฟเฟกไม่ขึ้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนครับโอเคต่อมา skill F ครับ skill สุดท้าย ชาร์จแล้วก็พุ่งเข้าไปครับนี่โอ้โหก็เป็นการช็อตเหมือนกันฮะก็คือว่าปราณสายฟ้าอัศนีบาทสีม่วงเนี่ยมันเป็นการพุ่งทุก skill เลยนะฮะทุกคนครับเห็นไหมมันแบบสังเกตได้ว่าทุก skill เนี่ยจะเป็นการ warp หมดเลยนะฮะ warp ปึ๊บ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  warp ไป warp มานะครับคือข้อดีเลยนะครับคือจับตัวยากนั่นเองนะฮะแต่ว่าข้อเสียเนี่ยก็คือว่า skill cooldown นานนั่นเองนะครับ ถ้าถามถึงในเรื่อง combo นะครับผมก็แนะนำนะกดอะไรได้ก็กดไปก่อนเลยครับเพราะว่ามันแบบเป็น skill พุ่งหมดเลยครับจะเปิดด้วยอะไรก่อนก็ได้นะฮะทุกคนครับนี่ครับเห็นไหมปึ๊บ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 คือมันพุ่งเกือบหมดอยู่แล้วครับเนี่ยเห็นไหมปั๊บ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  แล้วก็ skill ปิดท้ายครับ พุ่งเข้าไป นี่แต่จริงๆผมก็แนะนำให้ใช้อย่างอื่น combo ด้วยนะครับเพราะว่าแค่ปราณอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่พอนะครับที่จะสามารถ กำจัดศัตรูของเราได้นะครับ โอเคครับทุกคนฮะคือว่าคราวนี้นะครับเรามา test damage กันบ้างดีกว่านะครับว่า damage เนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับของแต่ละ skill เพราะว่าน้องคนนี้เขา rank S ขึ้นไปแล้วนะฮะก็สามารถ test ได้นะครับแล้วก็โหมดที่ผมจะเปิดเนี่ยก็จะเป็นโหมดที่ balance ที่สุดนะครับนั่นก็คือโหมดของไลคังเยะนั่นเองนะแต่ผมจะเปิดแค่ร่างแรกเท่านั้นนะครับเพราะว่าร่างที่2เนี่ยกับร่างแรกเนี่ย stat ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับทุกคนครับมันเปลี่ยนแค่ skill แล้วก็เอฟเฟกต์เฉยๆนะฮะแต่ damage เนี่ยในการ buff damage ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับประมาณนี้โอเคครับทุกคนครับเรามาดู damage กันดีกว่า skill R ครับ นี่ทุกคน skill R ครับ พุ่งเข้าไปครับ damage เท่าไหร่โอ้โหมองไม่ทันนะครับต่อมา skill T ครับ skill T damage ครับ damage ประมาณ 30,000 โอ้โห 3,000 ประมาณ 30,000 27,000 อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ 2,000 รัวๆต่อมาเนี่ยก็คือ skill Y นะครับ skill Y นี่ damage ประมาณ 30,000 ครับ30,000 เป็น AOE ด้วยนะฮะต่อมาครับก็คือ skill F นะครับทุกคนครับ skill F damage เท่าไหร่เอ่ยอู้ 49,000 แล้วก็ 9,000 รัวๆนะฮะ skill R ใหม่ครับเมื่อกี้มองไม่ทันนะฮะ skill R พุ่งไปครับ damage เท่าไหร่ <laughs> damage น่าจะเป็นแบบว่าฮิตแรกเนี่ยน่าจะเป็นหมื่นครับแต่ว่าฮิตหลังๆเนี่ยน่าจะสักประมาณหลักพันนะครับอะไรประมาณนี้ skill T ครับ skill T ก็ damage 30,000 แล้วก็ 3,600 รัวๆนะฮะ skill Y ครับ skill Y นี่ โอ้ ประมาณ 30,000 นะครับทุกคนครับประมาณนี้หลักๆ damage ก็จะอยู่สักประมาณ 20,000 30,000 อะไรประมาณนี้นะครับ 9,000 รัวๆนะฮะแต่ว่าก่อนที่มันจะมี 9,000 รัวๆเนี่ยหรือว่าอะไรรัวๆเนี่ยฮิตแรกนะครับมันจะเป็น damage ที่แรงที่สุดนะทุกคนครับ โอ้ประมาณ 30,000 นะครับโอ้โห แรงมากครับทุกคนดูครับเห็นไหม 30,000 นะแล้วก็ 3,600 รัวๆนะฮะประมาณนี้ โอเคครับทุกคนฮะก็คือว่ารีวิวปราณสายฟ้าอัศนีบาทสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มาดิต้องเจอปราณอัศนีบาทสีม่วงว้าว มาเลยโอ้ยังโหด โอ้ยังโหดว้าวมาเลย มาสิ มาดิปั๊บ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  โคตรดีบ